ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
วันนี้มีนัดครับ เป็น ความลับนะห้ามบอกใคร คลิปนี้จะหลุดไม่ได้เลยเนี่ย โทษครับร้านใบบุษบาอยู่ไหนครับ เอ้าเฮ้ย
สภาพหนูไม่ได้เลยขอร้องเถอะ
แย่แล้วแย่แล้ว
น่าเกลียดมากสภาพโอ้โห สภาพไม่ได้
น่ารักแล้วนะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ